สวัสดีครับ ผมเตตะวันนะครับ พูดถึง SF เนี่ยก็จะนึกถึงการทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลังแล้วปล่อยตัวปล่อยใจดูหนัง enjoy the movie ครับ โอ้โหอรรถรสมันต่างกันมากครับ ยิ่งหนังที่เราต้องการจะดูเนี่ยผมจะต้องดูที่โรงหนังเท่านั้นเลยเพราะรู้สึกว่าการดูหนังที่โรงหนังกับบ้านมันแบบมันได้คนละ feeling กันเลยครับ เท่ๆครับ cool ๆเป็นรุ่นพี่เป็นพี่ใหญ่ในบรรดา friend ทั้งหมด แล้วก็ชวนน้องๆมาดูหนังอ่ะเอาจริงๆเลยนะตอบจริงๆเลยนะ เป็นคนชอบชวนเพื่อนมาดูหนัง เป็นคนทำทุกอย่างคนเดียวได้ยกเว้นดูหนัง คือดูเสร็จจะต้องมา discuss กับเพื่อนนั่งคุยกับเพื่อนอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็เลยจะชอบดูหนังกับเพื่อนมากๆ สมตำแหน่ง Friend of SF ครับ อุ๊ยต้องให้คนอื่นพูดสิ <laughs> โอมาสินะกระไรแม่มาเร็วๆอย่าช้ามาดูหนังที่ SF กันครับณนนท์เขาขิงว่าเขาได้เยอะสุดใช่ไหมครับ ปีหนึ่งเราจะสามารถดูหนังได้กี่เรื่องนะเดี๋ยวขอคิดก่อน ถ้าสมมติดูสัก3 วันที โอ้ยขี้เกียจคำนวณนะสรุปรวมๆเลยกันนะ80 เรื่องอะสมมติดู 80 เรื่อง พอไหวอยู่ไหมเป็น Friends of SF ได้ยัง งั้นให้ณนนท์ดังสุดแล้วกัน เพราะเมื่อวานเพิ่งไปดูGuardian of the Galaxy กับณนนท์มา ดังมากหัวเราะดังมาก คือผมอาจจะเป็นคนถ้าหัวเราะในโรงหนังผมจะเน้นไหล่สั่น คือหมายถึงว่าเราจะแบบไม่ค่อยเข้าเสียงแต่ณนนท์อ่ะ คือขำแบบเหมือนชวนคนอื่นขำด้วยเลย ให้ณนนท์อันดับหนึ่งเจมอันดับสองแล้วกัน ผมเน้นถี่แต่ว่าเบา แล้วก็โฟร์ครับอันดับสี่ณนนท์ <laughs> ณนนท์ก็มาเป็นอันดับหนึ่งเหมือนกันเขาซาบซึ้งกับอะไรได้ง่ายมากๆ เตตะวันอันดับสี่โฟร์กับเจมีไนน์ขอจินตนาการก่อนนะครับ โฟร์อันดับสองเจมีไนน์อันดับสามเตตะวันอันดับสี่ครับ <laughs> ทำไมคำถามเหมือนแบบบังคับให้ตอบว่าณนนท์ทุกอันเลยณนนท์น่าจะอันดับหนึ่งผมกินก็กินเยอะมากเหมือนกันนะผมก็กินเป็นถังอะไรใหญ่ๆหมดคนเดียวแต่ว่ายังไม่เคยไปดูกับเจมีไนน์กับโฟร์ก็เลยเดี๋ยวขอคิดก่อนนะ เจมีไนน์กับโฟร์อ่ะให้โฟร์อันดับสี่เลยกันโฟร์เขาดูกินน้อยหน่อยอะไรเงี้ยณนนท์น่าจะอันดับหนึ่งอ่ะณนนท์เตตะวันเจมีไนน์โฟร์ครับ
ดูหนังที่บ้าน ดูที่โรงหนัง
ที่โรงหนังครับ
หนังผีหนังรัก
หนังผีครับ
คอมเมดี้ ดราม่า
comedy ครับ
แอนิเมชันหรือซูเปอร์ฮีโร่
ซูเปอร์ฮีโร่ครับ
ไปดูหนังกับเพื่อน ดูหนังคนเดียว
ดูหนังกับเพื่อนครับ
ดูหนังแบบไหน นั่งดู นอนดู
45 องศาดูครับ
ดูหนังที่ SF หรือ SF
SF plus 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 ครับ SF plus เต plus แล้ว คุณ plus ยัง